สวยงามค่ะซากุระบานเราเรา,เราคนสมน <ś m ary> ัมภาษณ์เริ่มบานเริ่มบานเอาไปไม,ไม่ต้องกลับไม่ไม่ต้องดิ้นไปหรอก <ไป S 2> รถมาเลี <ไป S 3> ้ยวมันก็เลี้ยวไปเรื่อยๆไม่ต้องขยับต้องด้วยผมสมาร์ท <ś m ary> เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเลี้ยวแบบก็ดี เออตรงไว้ตรงหน้ากล้องหน่อยเดี๋ยวมันก็ไปตามรถนั่นแหละรถสับไข่เนี่ยออมเหรอไม่พี่นี่แหละทำไมหูพี่เราชัดเจ๋ยวเลยก็คันบาทอย่จะนั่งกี่บาทไงสวยงามตามทองเรื่องไส้กรอปลาโอเสื้อขาดว่ะ บีบีคอม يدي ออนบีบีคอม يدي ออนบีบีชาแนลยูทูบเบอร์ยูทูปอ๋อยูทูบเบอร์อ๋อยูทูบเบอร์เหรอโอ้ยูทูบเบอร์เฮ้ยแสงแดดถ่ายบอดไหม ดีล่ะคนโตก็ชานีบานเป็นตน้น,น,ตน,เ,นตเลยคนโตใส่ปานีขาวจะผากเลยเคี่ยวเาแล้วดอกกันใบขึคค้นใบขีคค่นฝันนี้สวยว้าว่ลสตาร์ทฝนแรงเหรบพี่